เอาแผ่นฟอยล์ออกแล้วกันนะครับเปิดกลางกัน 1 2สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับโยมครับ The Oven Man ในวันนี้นะครับเราจะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นนิตยสารของ Bnk48 นะครับเป็นเซตดีอะนะครับแล้วก็จะมีแอลกอฮอล์นะครับของเซตดีอะด้วยนะครับมีทั้งหมด2อันเป็นแบบชุดเซมบัสึแล้วก็ชุดใน MV นะครับเอามาแกะกันเลยกล่องใหญ่มาก โอเคนะครับตัดได้แล้วนะ นั้น โอ้ แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ นิตยสาร เราพาดูนิตยสารกันนะครับ นิตยสารจะมีโปสเตอร์นะครับแล้วก็น่าจะรูปนะถ้าจะไม่ผิดนะ แกะก่อนนะครับ อันนี้นะครับเป็นนิตยสารเนาะ ซึ่งราคาเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่า สั่งไป มัน pre-order นานแล้วไม่แน่ใจว่า540หรือเปล่านะคะเดี๋ยวบอกราคาจริงๆตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกนั้น ตรงนี้เป็นรูปแล้วก็โปสเตอร์นะครับ มาลุ้นกันดีกว่า หรือจะดูนิตยสารก่อนดูนิตยสารก่อนดีกว่าแล้วก็มาลุ้นตรงนี้นะครับ นะครับ สวยมากเลยครับดูแบบผ่านๆ โอ้ ก็คือนิตยสาร นะครับ นี่ท้ายไม่ชอบหน้าพี่เป้อันเมื่อกี้อ่ะ จีจี้ แต่ละคนก็เป็นบทสัมภาษณ์แล้วก็มีรูป สวยนะ แต่มองมุมนี้แอบน่ากลัวนะ บางรูปแต่สวย เต็มหน้ามาเลย ชอบนะโอเคเลย เป็นเรือบ้าง โอเคประมาณนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับ ตรงนี้ ไม่อยากให้มันโดนกับพื้นนะ เอาจากโปสเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ลองกันนะ1 2 3อ้าว อ๋อมันพับมาอยู่นะ ถามว่าอยากได้ใครใช่ไหม อยากได้ปันเจนมีแล้วก็น้ำหนึ่งเนย นะครับเพราะว่าเป็นโอชิ นี่ปันเจนนิส สวยมากอุ้ยแต่แบบ ทำไมเขาต้องพับมาเป็นรอยเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรไม่ได้หนักขนาดนั้น โอเคเลยนะ ภาพสวยนะ โอเคโอเค ดีชอบมาก โอเคเดี๋ยวเรามา ลุ้นรูปนะครับ เมื่อกี้สังเกตเขาบอกว่า นี่มีด้านล่างด้วยที่พูดถึงเพื่อน ของเจนิสถึงปันแล้วก็ปันถึงเจนิส เก๋กูดมาก โอเครูปนะครับน่าจะมีแผ่นฟอยล์ปะ เราไม่เอาแผ่นฟอยล์ออกแล้วกันนะครับเปิดกลางกัน1 2 3ออนครับ โอเคนี่ได้ออนบ่อยมากเลย นี่อ่ะที่เป็นซีดีครั้งที่แล้วที่ซื้อมาเปิดก็ได้ออนนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อนะครับเดี๋ยวจะโพสต์ลงใน IG นะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อคลิปนี้ออนเนี่ยสินค้ามันจะยังมีอยู่หรือเปล่า นะครับ โอเค ถ้าใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าจะมีสินค้ามาเมื่อไหร่แบบ ที่ไม่ต้องรอคลิปออนเนี่ยก็ฟอลที่ IG นี้เลยนะครับ อ๋อแล้วเราก็มี IG ของ ช่องเราแล้วนะครับเป็น IG นี้นะครับเพิ่งเปิดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับแต่ว่าเมื่อคลิปนี้ออนไม่รู้มันจะยังสดๆร้อนๆอยู่หรือเปล่า นะครับโอเคเรามาดูแอลกอฮอล์กันดีกว่านะครับ มาดูอันที่เป็น MV ก่อนนะครับแป๊บนึงนะอันไหนนะ ไม่ชัดอะ อันนี้โฮริอาโก อ่ะ MV คืออันนี้นะครับ โอเค ก็แน่นอนอยากได้โอชินะครับมีน้ำหนึ่งกับเจนนิสมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า สำหรับที่เป็นติดเซมดีอาร์นะครับ โอเค เปิดดูกันนะครับ อ้าวด้านหลังเหรอ โมบาย โมบายนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นโมบายนะแต่เห็น ด้านบนตรงนี้แหละแต่ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าโมบายนะครับ center มาเลย เอามาเป็นแบบชุดเซมนะครับ ก็มีใครบ้างนะ <laughs> มีน้ำหนึ่งเจนนิสสัจจังน้ำใส ไม้ ผักโขมแล้วก็แบมบูนะครับวันนี้เราจะได้หรือเปล่า นะครับ ด้านหน้า ไข่มุกครับ ได้ไข่มุกโอเค เป็นแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้เป็นกลิ่นของอะไรนะ จำไม่ได้จะ กล้องก็ไม่โฟกัส กลิ่น อะโลเวล่า ปะ อ่ะน่าจะอะโลเวล่า อ๋อมีวันหมดอายุด้วย นะครับวิธีใช้ก็คือกดตรงนี้แต่ว่าเราจะไม่ใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา อันนี้120 บาทนะครับส่วนนิตยสารก็เดี๋ยวขึ้นไปแล้วแหละ ว่ากี่บาทนะครับแต่เรามารวมของกันดีกว่า นี่นะคะก็เป็นผลประกอบการวันนี้นะครับถ้าทุกคน ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอยากให้แกะพัสดุหรืออยากให้ทำคลิปอะไรทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าเราสามารถทำได้เราก็จะทำให้ทุกคนดูนะครับก็อย่าลืม follow IG ด้วยนะครับจะขึ้นให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ